ถ้าเกิดว่านึกไปที่วัดที่สถานธรรมหรือนึกไปหาหลวงปู่ก็จะรู้สึก
ใช่
สบายเย็นเพลิน
จิตเนี่ย เป็นตัวรับตัวส่ง เวลาคิดถึงความทุกข์ทำไมถึงทุกข์ล่ะ เวลาคิดถึงความสุขทำไมถึงสุขล่ะ ถ้าฝึกจริงๆเนี่ยร้อนๆเนี่ย คิดถึงหิมะมันยังเย็นเลย จิตเป็นตัวนำเข้าใจไหม เออเพราะจิตมันควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ ถ้าเราควบคุมจิตมันได้เนี่ยจิตมันก็ ระบบนิเวศและร่างกายเนี่ย มันก็ควบคุมได้ เพราะฉะนั้นหลวงตาเจอพระที่ท่านมีความรู้พิเศษนะ ไม่ป่วยนะ ตายอย่างเดียวนะไม่ป่วย เพราะจิตท่านปรับธาตุท่านได้ จิตเนี่ยมันปรับธาตุท่านได้ บางคน งงเอ๊ะมันปรับได้ไง มันไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้ยังไงอะจิตเนี่ย มันเป็นตัว ควบคุมธาตุทั้งสี่เราเนี่ยเพราะมันเกิดพร้อมกัน ตั้งแต่เกิดในท้องเราเกิดพร้อมกันนะฮะ เวลารับ ขึ้นน่ะมันก็รับทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะเออ อย่างเราเกิดมาที่จำความได้เนี่ยแล้วก็บันทึกแล้ว บันทึก รูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่บันทึกทางโลก ไม่ได้หยุดเลย แม้แต่นอนก็ยังฝันไป เนี่ยอาการของวันนี้ เนี่ยกลางวันเนี่ยเวลานอนมันตามไปฝันข้างในเลย ในฝันเลย นั่นคือจิต นั่นคือการบันทึกบันทึกตลอดเวลา ผัวเมียด่ากันลองด่าดิด่าก็ขึ้นมาเลย ไอ้ที่บันทึกไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกมันน่ะ บังคับมันได้แน่นอนนะ บังคับได้ ไม่ฝึกไม่ได้ด้วย เพราะเวลาตายเนี่ย จะออกท่าไหนอ่ะไม่ได้ฝึกเพราะธาตุมันบีบมา มันควบคุมธาตุไม่ได้ใช่ไหม มันต้องออกจิตมันต้องออก แล้วมันออกอารมณ์ไหนอ่ะทุกข์ไหมล่ะ เพราะป่วย เพราะโดนของมีคม เพราะโดนโรคเพราะโดนแก่ชรา ควบคุมไม่ได้ก็จะเป็นต้องออกที่เรียกว่าทุกข์อ่ะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้นั่นแหละ บางคนบอกโอ้ย ผัวทิ้งทุกข์เมียทิ้งทุกข์คนโกงก็ทุกข์อันนั้นมันทุกข์หาเองหาเรื่องเอง หาเรื่องเองใช่ไหมล่ะ ทุกข์ จร จรแต่ละภพแต่ละชาติทุกข์ประจำคือทุกข์เกิดแล้วก็ตายเนี่ย เนี่ยคือทุกข์ประจำหนีไม่พ้นนะเพราะนั้นต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้ ไม่ฝึกก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ตายแล้วก็กำหนดทิศทางไม่ได้แล้วจะไปไหนดี อ้าวว่าไง
มีคำถามค่ะ ญาติธรรมถามว่าหลวงตาเคยบอกว่าการสวดมนต์คือฐาน อยากให้หลวงตาช่วยขยายคำว่าฐานได้ไหมคะ
ได้เลย เบาฐานนะ กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต ฐานถ้ามันเบาแล้วเนี่ยเมียบ่นมันก็ไม่สนใจ คือมันไม่รำคาญนะ ถึงรำคาญก็ไม่นานนี่คือฐาน พอมีฐานแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะในอดีตเราปรารถนาอะไร มันก็จะมีความรู้สึกเพราะเราเห็นรูปลักษณ์ของพุทธธรรมะเยอะแยะไปหมดเลย มีความสุขรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะ เราเคยปรารถนาเป็นพระเจ้านี่ เป็นหน่อพุทธภูมินี่บางคนเอ๊ะเคยปรารถนาเป็น ปัจเจกภูมิเอ๊ะบางคน ปรารถนาเป็นสาวกภูมิ บางคนปรารถนา ตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง แต่บางคนไม่เคยเลย มันก็เริ่มตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วมีฐานแล้วเนี่ย มีความเชื่อแล้วนะนรกสวรรค์การเวียนว่ายตายเกิดเพราะมีความเชื่อแล้ว เพราะโลกนี้มันไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของใครนะบอกก่อน เป็นของเราทุกคน ถามว่าคนในโลกเนี่ยมันจะใหญ่มันจะเล็กจะ แม้แต่พระเจ้าเนี่ย ท่านนิพพานไปแล้วท่านเอาอะไรไปไหม ไม่เอาเลยเลยไป เอาแต่ความรู้สึกแค่นั้นนะ นี่คือการพิสูจน์ในพุทธศาสนานะเพราะเราอ่ะ เราตายเราอะไรไป นำใครไปได้ไหม ไม่ได้ นำความรู้สึกสุดท้ายคือกรรมแค่นั้นเอง ทำไมเขาถึงมาสวดมนต์ไหว้พระทำไมเขาถึงมาฝึกล่ะก็ฝึกเตรียมตัวให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไง เราจะรู้ได้ไงว่าจะตายเมื่อไหร่ มีคนรู้ไหม รู้ไหมว่าจะป่วยเมื่อไหร่ ไม่รู้เพราะมีความรู้สึกทางโลกมากเกินไป มีความรู้สึกทางโลกมากเกินไป ไม่ห่างจากมัน เพราะเราสวดมนต์เราห่างไหมห่าง สายใยจิตเราอยู่กับพระไหมอยู่ อยู่กับไตรสรณคมซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย แล้วอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ นี่ท่านอยากให้พิสูจน์ ถ้ามีฐานแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ มนุษย์มีอะไรมาก มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มคือปัจจัยสี่ เดี๋ยวก็ตายแล้ว ไม่มีใครอยู่มีใครอยู่ไหมล่ะ ไม่มี ฝึกดิอย่าไปเล่นมากเอาโทรศัพท์มาเล่นมาก เล่นจำเป็นก็พอแล้ว <laughs> เล่นแล้วตามัวตามัว อ้าวมีอะไรถาม
คำถามนะคะ คนในยุคปัจจุบันค่ะที่มีบุญญาฤทธิ์เหมือนสมัยพุทธกาลมีไหมคะหลวงตา
มีท่านไม่มาแล้วฮะมีมีเยอะ มีเยอะมากนะฮะ คนที่มีอายุไขเป็น หลายพันปียังมีเลยฮะ เนี่ยเป็นคนนี่แหละ มีอายุหลายพันปียังมีเลยฮะ เพราะท่านบริหารธาตุ ท่านควบคุมธาตุได้ เพราะท่านฝึกจิตควบคุมธาตุ ใช่ไหมอย่างเรานั่งเนี่ย เรานึกถึงบ้านเนี่ย รู้ว่าบ้านเราแต่ไม่รู้ว่าในบ้านเราใครทำอะไรมั่ง ไม่รู้ แต่ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ยพอเรานึกปั๊บเราจะรู้เลย คนในบ้านมีใคร มีคนกี่คนทำอะไรมีวิญญาณกี่วิญญาณนี่ขั้นที่สอง ขั้นขั้นที่สามคือนึกปั๊บ ไปถึงบ้านเลยไปทั้งธาตุนี่แหละ เชื่อไหมล่ะ <laughs> ถ้าอยากเชื่อก็ต้องฝึกนะฮะเนี่ยเด็กเนี่ยฝึกง่าย แต่มันจะฝึกหรือเปล่าแค่นั้นเอง สวดมนต์แป๊บก็หลับแล้วล่ะ ปัจจุบันมันมาจากอดีตนะฮะ อดีตนะปัจจุบันเนี้ย ไอการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต เนี่ยคือสัจธรรมจริงๆเลย <laughs> ถ้าเข้าใจจริงๆนะไม่มีใครไม่สวดมนต์ภาวนาหรอกนะ ไม่ใครไม่มีใครทำกับไม่ทำกรรมฐานหรอกนะ
คำถามนะคะ บางคนสวดจักรพรรดิเป็นประจำค่ะ แล้วชีวิตดีขึ้นทุกด้าน เป็นเพราะกำลังของบทสวดเข้าไปปรับทุกอย่างในชีวิตเขาให้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
โอ้ยเด็กๆหรอกฮะ เรื่องพวกเนี้ยเรื่องทรัพย์พวกเนี้ย ถ้ามีมากก็เป็นภัยนะ ถ้าไม่แจกนะ ถ้ามีแล้วแจกไม่เป็นไรฮะมีพวก <laughs> ถ้ามีเก็บ มันก็ไม่มีพวกใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้ามีแล้วก็แจกไป ตายแล้วเอาไปไม่ได้ไง ก็แจกไปเดี๋ยวเอาไว้พอมีดำรงชีวิตก็พอแล้วถ้ามันรู้จริงๆเนี่ยมันจะเก็บไว้ทำไมล่ะ อันนี้เพราะเขาไม่รู้นะ เพราะเขาโลภไงเขาไม่รู้
คำถามนะคะ หลวงตาเคยบอกว่าสวดมนต์อย่างเดียวถ้าทำเป็นจริงๆก็รวยได้ อยากให้หลวงตาเมตตาช่วยอธิบายแบบละเอียดว่าสวดแล้วจะรวยได้ด้วยวิธีไหนคะ
ทุกวิธีอะ หวยงวดเดียวยังได้เลย ลูกศิษย์หลวงปู่อธิษฐานนะฮะสมัยก่อนเขาเล่นหุ้นน่ะ อธิษฐานกี่ล้านน่ะแล้วจะหยุด อธิษฐานกับท่านเลยกี่ล้านแล้วหยุด พอได้ ตามต้องการก็หยุดไง สวดไปที่ สวดไม่รู้ก็อย่าสวด <laughs> สวดเราต้องสวดให้รู้รู้มันดีจริงๆใช่ไหมล่ะ บทสวดมันก็ต้องพิสูจน์เป็นขั้นๆไป เป็นระยะระยะไป
คำถามนะคะ ทำไมเวลาสวดมนต์ที่กบินค่ะ มาไหว้หลวงปู่ดูองค์ใหญ่แล้วมีความรู้สึกสงบได้ไวคะ
อ้าวก็ บารมีหลวงปู่ไง หลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มนะ ท่านมีโลกธรรม คนยังเข้าใจผิดนะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยต้องไปขอกับพระนะ พระพุทธรูปนะไม่ใช่นะ พระพุทธรูปนะ รูปของพุทธะหรือพระอรหันต์เนี่ย ท่านไม่เกิดแล้วนะ ท่านช่วยเราไม่ได้นะ ที่เราไปขอได้คือเทวดาประจำแถวนั้นนะ เทวดาที่เกี่ยวข้องกับพุทธรูปนะแต่ถ้าเราหลวงปู่เนี่ย หรือหลวง หลวงพ่อองค์ไหนกันที่เป็นโพธิสัตว์นะไปขอท่านได้นะ เพราะท่านยังต้องเวียนว่ายกายตายเกิดอยู่กับเรา แล้วหลวงพ่อในท่านบารมีท่านรวมยังไม่ได้รวมไง ยังกระจายอยู่ตามรูปลักษณ์ท่านอยู่นะ ทั่วไปอยู่เลย เราสามารถจะนำบารมีท่านมาเป็นประโยชน์ได้เลย
คำถามนะคะ ขอให้หลวงตาค่ะ ช่วยอธิบายข้อแตกต่างระหว่างบุญสร้างสถานที่ให้คนมาสวดมนต์กับสร้างรูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะค่ะ รูปลักษณ์พระพุทธรูปค่ะ หรือว่ารูปลักษณ์หลวงปู่ดูหลวงตาม้าค่ะ ว่าต่างกันยังไงคะ
โอ้ยต่างกันลิบลับ ต่างกันฟ้ากับดินแล้ว สมัยที่อยู่กับท่านนะ ท่านบอกว่าปัจจุ ยุคนี้นะท่านบอก ชาตินี้แหละเองเนี่ยแหละท่านว่า หลวงตานะท่านพูดถึงหลวงตาพออยู่กับท่านมาถ้าเองสร้างบารมี เองสร้างวัตถุเนี่ยวัตถุสร้างรูปวัตถุทั้งหมดเนี่ย สร้างวัดสร้างเจดีย์สร้างอะไรต่างๆมา เต็มแผ่นดินนี้นะ <laughs> เองก็ได้ สองพันปีเออ ถ้าเองไปแผ่เมตตาปรับภพภูมิส่งวิญญาณที่มันมีทุกข์นะ หรือ แนะนำมนุษย์ให้สวดมนต์นะ ลองพิจารณาว่าอย่างไหนมันสั้นหรือมันยาวผิดกัน ลองพิจารณาดู บุญที่ได้รับจากการสร้างคือได้ สองพันกว่าปี แล้วก็จบแล้วฮะ แต่ส่วนวิญญาณทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายที่เรา ผูกพันด้วย ความดี ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดข้างหน้าเนี่ยลองคิดดูมันมากแค่ไหนอ่ะ เขาจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกอีกเราอีกนานประมาณประมาณไม่ได้ เพราะเราเกิดคนเดียวไม่ได้ เกิดไม่ได้นะ ทำอะไรก็ต้องมี พวกท่านบอก คอยช่วยเหลือ ท่าน สมัยที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำหลวงตาจะไม่สร้างเลยนะ เพิ่งมาสร้างตอนที่ มีคนถวายสตังค์นี่แหละ ถ้ามีคนถวายสตังค์ก็สร้างอยู่นะ ถ้าไม่ถวายก็ไม่สร้าง <laughs> สวดมนต์เน้นเรื่องสวดมนต์เป็นหลักนะ เพราะอยากให้ทุกท่านมีฐาน ท่านมีฐานและท่านมีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตมาก ท่านมีประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วมีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่ท่านอยู่ ลองคิดดูเนี่ย ชีวิตเป็นยังไงไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่คือพิจารณาตามสภาพของความเป็นจริง ตามที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้ไง หลวงตาสร้างเยอะนะวัตถุ แต่ไม่เคยไปดูเลย ไปไหนก็สวดมนต์เป็นหลักเลย <laughs> สวดมนต์เป็นหลักฮะ อ้าวมีอะไรถาม
คำถามนะคะ อยากทำบ้านให้พ่อใหม่ค่ะ แต่ยังไม่มีกำลังทรัพย์จะอธิษฐานอย่างไรคะหลวงตาถึงจะมีทรัพย์ทำบ้านให้พ่อได้สำเร็จคะ
มันจะไปยากอะไรก็เกลี้ยกล่อมพระให้ให้พ่อมาบวชเป็นพระนะ สร้างบ้านให้พ่อเราพ่อไปแล้วก็เป็นของใคร เป็นของลูก ลูกไปเป็นของหลานไม่ใช่ของใคร หลวงตาพิจารณานะตอนที่จะบวชนะ เฮ้ยมีบ้านหลังหนึ่ง ปลดเกษียณเนี่ยกูตายแล้วกูก็เป็นของลูกของหลานของเหลนเฮ้ย มันไม่เป็นประโยชน์กับ คน หมู่มากเลยเนี่ยถ้าเราไปบวชนะ เราเกิดไปสร้างวัดมาเนี่ยก็วัดมันของเราเออพอเราตาย มันก็เป็นประโยชน์ของคนต่อไปเรื่อยๆลองพิจารณาด้วยอย่างไหนสั้นกับยาวเอา ท่านหลวงพ่อเนี่ย ท่านสอนไว้เองอย่าคิดสั้น ให้คิดยาวๆ ไอ้พวกนักธุรกิจทุกวันเนี่ยมันคิดสั้น มันคิดชาติเดียว แต่โพธิสัตว์เขาคิดเป็นกัปนู่นนะ เนี่ย พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย สองพันกว่าปีเนี่ยเองสามารถจะเกิดได้ร้อย ได้ร้อยหลายร้อยชาติท่านบอก ไอ้พวกนั้น ชาติเดียวกูรวยชาติเดียวตายแล้วไปไหนตกภูมิ ตกภูมิฮะ <laughs> ตกภูมิไปไหนไม่รอด ตกยาวด้วย พระเจ้าหลายองค์ยังไม่มาเลยบางคน เราไม่เข้าใจนั่นเอง ไม่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่เข้าใจเรื่องโลกของวิญญาณไม่เข้าใจของเรื่องของกรรม ไม่เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์แค่นั้นเองเราก็เลย ไม่เชื่อ ใช่ไหม ท่านบอกทำไมไม่พิสูจน์อ่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพิสูจน์ได้นี่ พิสูจน์ได้ทุกเรื่องเนี่ย พิสูจน์ได้นี่ใช่ไหม เออ แล้วเอาอะไรไปได้อ่ะ เห็นชัดๆเลย แล้วเหตุที่จะเกิดกับเราเนี่ยรู้ไหม ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ เราเห็นเห็นชัดๆเลยในโลกเนี่ย แล้วมันปลอดภัยในโลกปัจจุบันเนี่ย ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะโรคระบาด ไหนจะอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นตลอดนะ ไหนมนุษย์จะฆ่ากันอีกอะ ท่านนึกว่าท่านจะปลอดภัยเหรอ ไปที่ไหนท่านปลอดภัยไหมแม้แต่อาหารแม้แต่ลมหายใจแม้แต่น้ำ ท่านก็ยังไม่ปลอดภัยเพราะนั้นท่านอยู่กับพระเนี่ย ท่านก็จะมีความรู้สึกละ เอ๊ะไม่น่าไปเอ๊ะไม่น่ากินเอ๊ะไม่น่าอยู่ มันเป็นความรู้สึก นี่คือ คนโบราณเนี่ยเขามีลางสังหรณ์ คนโบราณมันมีวัตถุไม่เจริญ เวลาลูกหลานเหลนหรือญาติเนี่ยกรรมเข้าเนี่ยเขาจะรู้เลย ความรู้สึกเขาจะรู้เลยเฮ้ยไปวัด ไปอยู่วัดไปทำไมไปอยู่กับพระไงพระพุทธรูป ที่เปลี่ยนกระแสของ ตาหูจมูกลิ้นกาย ตาไปเจอพระไปสวดมนต์ กระแสของกรรม มันก็ขาดไป มันก็เบนไปไง อย่างเราเนี่ย ไม่เข้าใจ โรคมันก็เลยระบาด เนี่ยเนี่ยโรคระบาดเนี่ย โรคมะเร็งโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจนะอย่าให้เป็นท่านบอก ถ้าเป็นแล้วเองทุกข์ตลอดชีวิต อยากทุกข์ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากทุกข์ก็สวดมนต์ เอาจิตเรา ไปผูกไว้กับพุทธมนต์ ไปผูกไว้กับไตรสรณาคม ซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยไม่ไปด้วย เป็นสายใยเข้าใจไหม ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ แรกมาถึงองค์นี้และองค์ข้างหน้าอยู่ในโลกเนี่ยไม่ไปไหน สถานที่ตรงนี้ เนี่ยนะ ทำไว้เพื่อให้คนมาฝึกเตรียมตัว ตายเกิด <laughs> ตายเกิดไง ตายแน่แล้วเกิดแน่นะแล้วเกิดแล้วไปไหนน่ะ นะว่าไง
คำถามนะคะ เห็นคนอื่นเขามีโชคถูกเลขถูกหวยค่ะ ก็อยากจะถูกกับเขาบ้าง เลยเคยขอหลวงปู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ ขอหลวงตาให้มีโชคเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ
โอ้ไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอกสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ
อีกคำถามนะคะ คนที่ถวายเพชรยอดพระเกศและคนที่ถวายอิฐหินปูน ใครได้บุญมากกว่ากันคะ
พอกันนะฮะมันเป็นตัวประกอบ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่ได้ เข้าใจไหม ทุกส่วนใน ในวัดคือ เป็น เป็นส่วนเดียวกันหมดนะ
หลวงตาคะ จะทราบได้อย่างไรคะว่าพระโพธิสัตว์องค์นั้นบารมีเต็มแล้วหรือยัง
ไม่รู้หรอก ต้องไปถามท่านนะ ท่านจะบอกไม่บอกไม่รู้เลย
ไม่มีวิธีสังเกตเลยใช่ไหมคะ
มี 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 สวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยมี
เราสามารถขอกำหนดดูพระแก้วคู่บารมีของท่านก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะ
ถ้าเกิดสีของพระแก้วเต็มก็คือ
ท่านก็เป็น
บารมีเต็ม
บารมีเต็มนะฮะ คนที่ปรารถนาเป็นพระเจ้าเป็นหน่อพุทธภูมิเนี่ยไปจากมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย มนุษย์ทั่วโลกที่ฟังนี่แหละ ทุกคนเป็นได้นะฮะ อย่าไปประมาทชีวิตตัวเองนะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเรื่องธรรมชาติ ท่านหลวงพ่อท่านอธิบายบอกว่าเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอก เองก็ทำทำไปด้วยเองก็จะได้รู้ทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไป ภพชาติมันแป๊บเดียวท่านบอก อย่าไปติดอย่าไปคิดสั้น คิดมันชาติเดียวไม่ได้ท่านบอก คิดมันยาวๆเออ พิสูจน์ได้นะฮะ คนที่ปรารถนาเป็นพระเจ้ามีเยอะ พอสร้างเวียนว่ายตายเกิดพอขี้เกียจก็ลา มันก็เหมือนกันนะท่านว่า เวลาเยอะแยะไปท่านบอก เพราะนั้นตอนดำรงชีวิตอยู่เนี่ยชาตินี้เนี่ยลำบากที่สุดแล้ว เนี่ยลำบากนะอย่าไปติดนะวัตถุ วัตถุมากไปติดมากไม่ได้เอาพอดี เราจะไม่เอาพอดี มันเป็นภัย